เธอพักผ่อนกันด้านนี้จะเย็นสบายกลางคืนลมแรง อาจจะหอบ เต็นท์ของเธอไปกับตัวเธอไปเลยได้ นะตัวเล็กๆนะ ผูกกันไว้ สบายดีจะอากาศดีกลางคืน ก็ไม่รู้จะช่วยเธอให้เบาความร้อนกลางวันได้อย่างไรกันบ้าง พยายามคิดอยู่เรื่อยๆนะ ไอ้หนูเขาก็หาเขียวๆมาให้ ซับความร้อนบ้างซับสายตาเธอบ้าง เขาก็ คิดทำโน่นทำนี่ก็พยายามที่จะช่วยกัน นี่ว่าจะเตรียมที่จะเตรียมน้ำไว้ให้พวกเธอสำรองเอาไว้ด้านนี้ ใช้เวลาเยอะสัก หลายเดือนอยู่เหมือนกัน ถ้ามีน้ำสำรองมากขึ้นเราก็ จ่ายน้ำระบายความร้อนช่วยได้ ลำพัง เครื่องดูดน้ำบาดาล ขึ้นมาอย่างเดียว มันไม่พอใช้เรามากๆนะ เพราะว่า บ้านนี้ขยันล้าง ขยันมาก ขยันล้างก็เปลืองน้ำ มันก็ใช้น้ำเยอะ พอใช้น้ำเยอะมันก็ ไอ้ไอ้น้ำใต้ดินเราก็ไม่ห่วงมากเท่าไหร่เพราะว่าของเราเจาะลึก ถ้าเจาะตื้นๆก็ก็ลำบากหน่อย แต่เพียงแต่ว่า ประหยัดกันบ้างก็ดีนะไอ้ที่จำเป็นแล้วก็ก็ทำมันจะไม่จำเป็นก็จะไปล้างมันเท่าไหร่หรอกนะปัดกวาดมั่งก็ได้ เอาไว้ในเย็นๆ เราก็ไปล้างพื้นให้มันคลายละอุความร้อน เราจะได้นอนสบายขึ้นอย่างดีกว่า โลกมันเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องอยู่ทนโลกไป อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ เพียงแต่ว่า ชีวิตของเราตอนนี้มันยังทำอะไรก็ทำให้กันได้ แต่ถ้าไปเบื้องหน้ากำลังวังชามันก็ ถดถอยลงไป เธอไม่ต้องดูไกลดูอย่างองค์พระราชา ของเรา สมัยที่พระองค์ทรงมีพระวรากายเข้มแข็งแรงดีทรงจะทำอะไรก็ทำได้ จะคิดจะทำจะพูดทุกอย่างก็ ยังสามารถทำได้เต็มอัตรา แต่พอพระวรากายของพระองค์เริ่มเสื่อมชรา แม้แต่คำพูดที่พระองค์อยากจะพูดกับเราก็ยากที่ลำบากที่จะพูดสื่อมาให้เราได้รู้สึกไปกับที่พระองค์ต้องการด้วย ในวงจรชีวิตของเรายังไงเสียมันก็ต้องเดินไปถึงตรงนั้นถ้ามันไม่มีอะไรตายซะก่อนวัยอันควรนะ แต่ถ้าไปถึงช่วงเวลานั้นน่ะ เรียกยกสุดท้ายของเธอทุกคนเธอจะทำยังไง สิ่งที่เราทำเราก็จะทำไม่ได้ สิ่งที่เราอยากทำก็หมดสิทธิ์ที่จะทำไป สิ่งที่เราคอยความตายมันก็ต้องรอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันก็ต้องทนการรอที่มันทรมานยิ่งกว่า การชราภาพนะ มันทรมานยิ่งกว่า คนชราก็ดีคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจนไม่สามารถประกอบกิจดังใจที่ของตนก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นเป็นคนที่น่าเห็นใจ ไอ้ที่เราเห็นใจทุกคนก็เห็นใจตัวเราด้วยเหมือนกัน เพราะเราวันหนึ่ง มันก็ต้องเป็นอาการอย่างนั้น นั้นช่วงเวลาที่เรายังทำได้เนี่ย เธอต้อง เก็บเกี่ยว การเวลาของเธอเอาไว้ที่มันยังมีค่าสำหรับเธออยู่นะ ถ้าเธอปล่อยเวลาในช่วงเวลาที่เธอยังสามารถทำอะไรได้แล้วเธอไปสเปะสปะ เที่ยวเล่นสนุกสนาน เพลิดเพลินไปกับทางโลกีวิสัยจนเกินไป ถึงช่วงเวลาที่เธอทำมันไม่ได้เธอจะ คงต้องหนักใจของเธอมากเลย และการบีบคั้นจิตใจในช่วงเวลาที่เธอทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันหมายถึงว่าอารมณ์ใจเธอไม่ผ่องใส เธอไม่ได้อยู่อย่างภิกษุสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มีความเข้าใจในสัจจะ โดยไม่อ่อนแอกับมันแล้วดำรงอยู่ด้วยความเจริญ สติของท่านอย่างสมบูรณ์เป็นนิจอย่างนั้นต่อให้ชราภาพท่านก็ไม่เป็นอะไร เพราะท่านก็ มักอยู่แต่เพียงผู้เดียว ไม่มีความฝันในความหวังอะไรอะไรในชีวิตที่ต้องทำอะไร นั้นในเรื่องของ ความรู้สึกที่ท่านจะต้องผูกบีบคั้นในใจมันก็ไม่มี แต่เธอยังมีความหวัง เธอมีความหวังอยู่หลายหลายเรื่อง ในช่วงเวลาที่เธอยังต้องมีลมหายใจของเธออยู่ไอ้ความหวังอย่างนี้แหละมันจะบีบใจเธอ มันทำได้ก็ดีไป แต่ถ้ามันทำไม่ได้ เอาแค่ตอนปัจจุบันอย่างนี้ เราทำได้ก็ดีไปถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ล่ะ ไอ้ความหวังที่เราหวังมันจะบีบใจเธอไหมล่ะ มันบีบใจเธอ บุคคลที่อยู่อย่างปราศจากความหวังเนี่ยก็คือพระอรหันต์ แต่เธอจะทำใจคล้ายพระอรหันต์ได้หรือไม่ มันก็เป็นเรื่องของความคิดของเธอว่าเธอจะเชื่อไหม เธอจะเชื่อมันหรือเปล่าว่าเราหวังอะไรในในสิ่งที่ เราใช้มันคือร่างกายนี้เราจะใช้ความปกติที่ร่างกายมีกับเราอยู่แล้วเราจะหวังสิ่งต่างๆได้เป็นดังใจเราเนี่ยเธอ เชื่อมั่นขนาดนั้นไหมว่าเธอทำได้ เธอก็ต้องไม่เชื่อมันว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นได้ก็มันก็แค่ดับสลายสิ้นไป แต่จริงๆมันก็เป็นอะไรไม่ได้กับ ผลที่จะให้เราได้มันมา ถูกไหมล่ะไม่ว่าเธอจะหวังอะไร ถ้าเราอยู่จะปราศจากความหวังหมายความว่าอะไรเราไม่หวังอะไรในความเป็นมนุษย์ เราไม่ได้หวังความสุขอะไรในการที่เราเกิดตอนนี้ที่เป็นมนุษย์ไม่ว่า ร่างกายเรายังดี สติปัญญาเรายังดีสายตายังดีหูเรายังดี กายเรายังทำอะไรก็ได้ ทรัพย์สินเราพอหาได้ตอนนี้ไม่เดือดร้อนคนที่อยู่กับเรายังไม่ตายยังไม่ป่วย ยังไม่มีอะไรที่เป็นภาระที่ต้องให้เราต้องไปวุ่นวายด้วย ถ้าเธอยังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันยังดีกับเธอเนี่ย เธอก็ชะล่าใจไป และเรื่องความคิดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนคิดไม่เป็น มันไม่ได้ใช้สมาธิ มาก มันแค่ตั้งใจจะคิดเธอก็เห็นแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่เธอเห็นได้โดยไม่ต้องอาศัย ใครมาสอน ถูกไหมล่ะเอาเราเห็นทุกคนเห็นเรื่องของเรา เห็นเรื่องของพ่อแม่เราเห็นเรื่องของคนที่ใกล้ชิดเรา เห็นทุกคนที่เป็นแบบที่เราคิดกันนี่แหละมันเป็นกันแบบนี้ตลอด จุดจบก็คือว่าทุกคนก็ตายหมด แต่มันอยู่ตรงที่ว่าทุกคนตายก็มีความหวัง อยู่ก็มีความหวัง แต่ไม่มีใครตาย อย่างคนปราศจากความหวังหรืออยู่อย่างคนปราศจากความหวังอย่างพระอรหันต์ มันต่างกันแค่นี้ และเธอจะต้องคิดพิจารณาว่าทำไมพระอรหันต์จึงอยู่อย่างปราศจากความหวัง มันก็เหมือนความหวังลมๆแล้งๆที่คนนั่งเพ้อคิดอยู่ กลางนา ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเลยจะอยากเป็นหมอจะอยากเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นอยากไปอยู่ในเมืองกรุงอยากขับรถหรูๆอยากอะไรจิปะอีปาถะมากมาย ไอ้นี้ก็เรียกเป็นความหวังลมๆแล้งๆซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าเขาไม่เพียรพยายามที่จะไปศึกษา เพียรพยายามที่จะหาความรู้เรียนจนมันจบ เพียรที่จะเดินทางไปต่อสู้ชีวิตของเขาในเมืองหลวง ถ้าเขาไม่ไปอย่างนั้นไม่มีทางจริงไหมล่ะ แต่การที่เขาดิ้นรนไปหาความหวังอย่างนี้ที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรจากตรงเมืองหลวง แม้จะได้ สิ่งที่เขาต้องการคือได้ ปริญญาตรีได้ ได้ทำงานสมที่เขาตั้งใจได้เงินได้ซื้อสิ่งที่เป็นของความบำรุงความสุขของเขาเช่นมีรถมีบ้านอะไรก็ตามแต่ แต่ที่สุดแล้วพวกนี้มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย มันก็จะจากเขาไปตัวเขาก็ต้องจากมันไป มันจะช่วยบรรเทาความแก่ก็ไม่ได้มันช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยไม่ได้ทั้งหมดเขาอยู่กลางนาเขาก็ต้องแก่ อยู่กลางนาเขาก็ป่วย อยู่กลางนาเขาก็ต้องตาย ไปอยู่เมืองหลวงเขาก็แก่ก็เจ็บเขาก็ต้องตายและไอ้ที่มาทะเยอทะยานไปเมืองหลวงมันได้อะไร ความหวังที่ดิ้นรนอย่างนั้น กับคนที่หวังลมๆแรงๆแล้วก็ไม่ไปดีกว่า อยู่นี่นอนกลางนาสบาย หิวเดี๋ยวกินข้าวมี ผักหญ้ามีทุกอย่างมีกินอยากนอนตรงไหนนอนอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องไปดิ้นรนต่อสู้กับใครเขาไม่ต้องโดนใครเขาด่าเขาว่า คนที่อยู่อย่างคนไม่หวังอะไรเนี่ยมันสบายใจไหมเธอว่า สบายใจ แต่ความที่จิตของคนที่ไม่หวังอะไรนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้หวังอะไรในโลกมนุษย์ใบนี้แต่เขาหวังว่าเขาจะไม่กลับมาโลกมนุษย์ใบนี้อีกแล้ว ไม่มาแล้ว นี่คือสิ่งที่ตั้งใจเลยนะ ยังไงก็ไม่มา และมันไม่มีเรื่องลังเลสงสัยว่าทำไมเราไม่มา ก็เพราะเราไม่ปรารถนา เราก็ไม่มา เราไม่พอใจเราก็ไม่มา เราไม่ยินดีเราก็ไม่มา เพราะไม่มีทางที่ใครจะบอกว่าเธอไม่มาไม่ได้เธอต้องมา ต่อให้เธอไม่พอใจเธอก็ต้องมาเธอไม่ยินดีเธอก็ต้องมา ไม่มีหรอกนะ ไม่มีใครบังคับเธอ ไม่มีทำให้ไม่มีใครมาคอยบอกว่าไม่ได้เธอต้องไปเธอต้องไปลงไปเกิดเธอต้องไปเกิดเดี๋ยวนี้ เธออยู่ที่นี่ฉันจะเฆี่ยนตีเธอ ไม่มี แล้วบอกว่าฉันไม่ไป เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันไม่เกิดก็คือ ไม่มีใครดันทุลังให้เธอไปเกิด ในการจบสิ้นของความหวังมันอยู่ที่เธอคนเดียว ถูกไหม และการที่เราอยู่อย่างอารมณ์ให้คล้ายพระอรหันต์เนี่ยเราเธอทำได้ ไม่ใช่เธอทำไม่ได้ เพียงแต่เราไม่ทรงตัวอย่างพระอรหันต์ก็เท่านั้น มันยังมีบางครั้งที่เรายังหวังบางครั้งเรายังเผลอหวังบางครั้งเรายังคิดว่ามันดีมันมี แต่ก็ ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้ไว้บ้างเลย มันก็จะเผลอเตลิดเปิดเปิงไปกูไม่กลับ นั้นคำสองคำที่ว่า มีความหวังก็อยู่อย่างคนปราศจากความหวัง เธอก็ลองคิดดูว่า คนที่เขาอยู่อย่างปราศจากความหวังเนี่ย คือเขาปล่อยได้สบายนะเขาปล่อยตัวตามสบาย เขาไม่อะไรอาวรณ์กับอะไรไม่ต้องห่วงทรัพย์ไม่ต้องห่วงคนไม่ต้องห่วงสัตว์ไม่ต้องห่วงวัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องห่วงเรื่องราวอะไรก็ทุกอย่างก็ปล่อยมันไป เราทำได้แล้วก็ทำในระหว่างที่กำลังกำลังเรายังมี เหมือนอย่างตอนเนี้ย ถ้าเธอจะอยู่อย่างคนปราศจากความหวังอย่างพระอรหันต์เราก็ใช้กำลังกายของเรายังมี กำลังสติเรายังมีทำสิ ทำความดีทำเข้าไป ทำโดยแล้วไม่ได้หวังอะไรนอกจากว่า เดี๋ยวเราตายเราก็ไปนิพพาน เราจะทิ้งทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีขนาดไหนเราก็ทิ้ง เหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่พระเจ้าทรงตรัสถามหลวงพ่อว่าไม่ห่วงหรือ พ่อก็ทิ้ง ทิ้งเลยไม่มานั่งคิด อะไรอาวรณ์ด้วยเลย จะไปอย่างเดียว ทำไมเราจึงคิดว่าจะไปอย่างเดียว ก็เพราะว่าเรามองไม่เห็นอะไรเลยที่เราจะอยู่ไปเพื่ออะไร หวัง หรือ ก็ไม่ได้ หวังแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เรานึกแล้วมันหวังแล้วก็เป็นอย่างนั้นมันต้องเดินทางไปเอามันมา เราต้องไปต่อสู้กับหนทางที่เราต้องการมันมาซึ่งมันยากไหม ยากเหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างว่า ถ้าคนอยู่กลางทุ่งกลางนาเพ้อฝันอย่างนี้ถ้าจะต้องเข้าไปในเมืองหลวงแล้วก็อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คนในเมืองหลวงเขามี เขาต้อง ลิที่จะเดินทางไป แล้วเขาต้องไปเผชิญอะไรอีกมากมายในท่ามกลางเมืองหลวง ต้องไปต่อสู้ทุกเรื่อง อย่างคนไม่มีอะไรมาก่อน ฉันยังเคยจำเรื่องราวของพี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขามาจากปราจีนบุรี เขาหนีพ่อแม่มา จะมาทำงานที่เมืองหลวง ไม่มีอะไรติดตัวมานอกจากผ้า อีกชุดเดียวห่อ แล้วก็ต่อสู้กับ คนในเมืองหลวงกว่าเขาจะ เพียรหาความรู้พอเขาจะอยู่ได้พอเขาจะมามีเงินมีทองพอเป็นหลักเป็นฐานกว่าเขาจะมีครอบครัวเขาบอกโอ้โหมันใช้เวลานานเหลือเกิน ใจที่สุดเขาก็ตาย ไม่ได้อะไร และยกตัวอย่างอย่างเนี้ยมันมองง่ายเพราะว่าเราเห็นแม้เธอทุกคนก็ต้องเห็น เห็นทั้งตัวเราที่เคยทะเยอทะยานเห็นทั้งคนใกล้ตัวเราที่เขาเที่ยวทะเยอทะยาน ในสิ่งที่มันไม่ไม่ได้อะไรหรอกนะ ต่อให้เขาจะเพียรพยายามขนาดไหนก็ตามแต่ สิ่งที่ได้มาคือ ก็ความว่างเปล่า มีคนเขาบอกว่า ภิกษุในพระศาสนานี้ หากเมื่อมีใจถึงอริยสัจแล้วจะดิ้นรนไปทางโลกไหม ไม่ไป จะไปทำไม ไปหวังอะไรกับทางโลก ไปหวังอะไรในยศถาบรรดาศักดิ์จะไปหวังอะไรในความรู้โลกโลกจะไปหวังอะไรความเป็นปริญญาเอกปริญญาตรีปริญญาโทเป็นด็อกเตอร์จะไปหวังอะไรของนักบวช ความเป็นพระในพระศาสนาที่องค์สมเด็จพระศาสดาทรงสอนให้ภิกษุเหล่านั้นได้เห็นอริยสัจแล้วเขาจะดิ้นรนไปเพื่ออะไร ถูกไหม มันเป็นความจริงเหมือนถ้าชาวนาเขาเห็นอริยสัจแล้วเขาจะไปทำไม ต่อให้ใครเอารถมารับไปกับฉันเถอะ ฉันจะเลี้ยงอุปการะเธออย่างดีเดี๋ยวไปเลี้ยงหนังสือฟรีไปอยู่กับฉันฟรีเธอไม่ต้องทำอะไรเป็นผัวฉันอย่างเดียว สนใจไหมล่ะ คนเห็นอริยสัจแล้วเขาจะไปไหม ไม่ไป นั่นไม่ต้องเป็นนักบวชหรอก ชาวบ้านธรรมดานี่แหละที่มองอริยสัจเห็นความเป็นจริงเห็นทุกข์ เห็นสิ่งที่เขาต้องดิ้นรนและเป็นทุกข์ แล้วเขาไม่อยากเจอความทุกข์อย่างนี้แล้วเขาอยากไปพ้นความทุกข์มากกว่าใครมันจะก้าวเท้าเดินไป เรื่องอย่างนี้มันพิสูจน์ได้ไม่ยาก นักปฏิบัติทั้งหลายแม้เธอทุกคนก็ตามเมื่อไรที่เธอเห็นอริยสัจใจของเธอก็จะหยุด อยู่ในที่ที่เธอมั่นคงคำว่ามั่นคงหมายความว่า เธอไม่ดิ้นรนอะไรเกินความจำเป็น เราดิ้นรนเท่าที่มันจำเป็นต้องดิ้นไป เพื่ออะไรเพื่อกำจัดสิ่งที่มันเป็นอันตรายกำจัดสิ่งที่เป็นเรื่องยุ่งยากของชีวิตของเราให้มันคลี่คลาย เราดิ้นรนเท่านี้ เราต่อสู้มันก็เพื่อเท่านี้ แต่เราไม่ได้นิ่งดูดายกับชีวิตที่เราจะปล่อยให้ตัวเราเป็นภาระของคนอื่น เราก็ทำของเราไป ส่วนเมื่อเราเลือกแล้วว่าเราจะอยู่อย่างนี้เราจะปฏิบัติของเราอย่างนี้สัจจะที่เราเห็นเราเห็นอย่างนี้ใครเขาจะประเคนสิ่งดีๆมาให้เรา เราก็ไม่ไป ต่อให้โอกาสนั้นจะมีนะ เราก็ไม่ไป ฝากเอาไว้คิด ซึ่งความคิดแบบนี้เธอก็คิดกันอยู่เราเชื่อว่ามันก็เป็นความคิดที่วนอยู่ในสมองเธอนั่นแหละ จะเพียงแต่ว่าความคิดของเธออย่างนี้เธออย่าสงสัย มันเป็นการเห็นอริยสัจ เห็นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นอย่างนี้ก็เพื่อเตือนเราว่าเธออย่าหลงไหลไปกับมัน เธอย้อนดึงใจเธอกลับมาอยู่ในที่ที่สงบตั้งมั่น แล้วเธอจะเยือกเย็นเป็นสุข เมื่อเธอยิ่งมีความเยือกเย็น ในความสุขที่เธอมองอริยสัจเป็นธรรมดา ตอนนั้นเธอจะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบ ญาณเป็นเครื่องรู้ต่างๆไม่ว่าจะจะฝึกกรรมฐาน กองไหนไม่ว่าจะจะฝึกทิพจักขุญาณเพื่อมีญาณเป็นเครื่องรู้อย่างอภิญญาสมาบัติหรือจะฝึกกำลังสมาธิของเธอให้มั่นคงจนเป็นอภิญญาใหญ่ เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ถ้าเราจะทำนะ แต่คนที่ยิ่งเห็นอริยสัจมากขึ้นก็ไม่ทำ ไม่รู้จะดิ้นรนไปเพื่ออะไร เห็นแล้วก็ตาย เหาะได้ก็ตาย คุณวิเศษอย่างนี้ก็ช่วยเราไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายอยู่ดี จะไปยุ่ง สิ่งนี้ไปเพื่ออะไรก็ไม่ทำอีก นั้นเมื่อไรที่ใจของเธอก้าวเท้าเข้าเขตอริยสัจแล้ว บุคคลผู้นั้น จะไม่ดิ้นรนอะไรไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมด นี่ขนาดไม่ใช่ทางโลกนะ ทางปฏิบัติ ที่สามารถจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นดีกว่านี้ ทำให้สมาธิมีผลต่อการมีทิพจักขุญาณ มีผลต่อการได้อภิญญาสมาบัติคนที่เห็นอริยสัจท่านยังไม่ก้าวเท้าเข้าไปยุ่งเลย และจะมาหันมองไอ้เรื่องโลกโลกไปเพื่ออะไร เพราะมันก็ราคามันเท่ากัน หมายความว่ามันก็เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเหมือนกันไม่ได้มีความสุขแท้จริงตรงไหนนอกจากว่าดิ้นรนไปก็ได้เท่านั้นตาย เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว เราอยู่อย่างคนไม่ต้องหวังอะไรเลยไม่ดีกว่าหรือ ในเมื่อสัจธรรมความเป็นจริงมันบอกให้เราได้ว่าเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยากได้อะไรมันก็สิ้นเปล่าไปไม่มีอะไรเหลือให้เราได้มันมาอยู่แล้ว เราเพียงทำมันตามกำลังตอนนี้ที่เราไหวก็ทำมันไปวันไหนไม่ไหวเราก็หยุด ตอนนี้ถ้าแก่ เราก็ไม่มีปัญหา เพราะเรามีใจหยุดแล้วไง แต่ถ้าเธอไม่เป็นผู้ที่เห็นอริยสัจอย่างนี้แก่เธอมีปัญหาแน่เลย เพราะเธอต้องดิ้นรนในใจของเธอ ในความหวังที่ยังหวังอยู่เยอะมากมาย รวมความแล้วที่คุยให้ที่คุยให้เธอฟังอย่าให้เธอมองความสำคัญในเรื่องของอริยสัจ เป็นสัจจะคือความจริงที่เหล่าพระอริยสาวกท่านเห็นแล้วไม่ปฏิเสธ แต่เธอเห็นแล้วเธอยังไม่มั่นคงต่อการเห็นอริยสัจที่เธอเห็นอยู่ เธอยังมีสิทธิ์ปฏิเสธมันได้เสมอ มันต่างกันเท่านี้ นั้นคนที่เป็นพระอริยะคือคนที่ไม่มีวิจิกิจฉาคือลังเลสงสัยในสิ่งที่ท่านเห็นในความจริงแล้ว เห็นแล้วก็เชื่ออย่างนั้น เห็นแล้วก็หยุดเลยนะ หยุดไม่กำเริบไม่กระเพื่อม ไม่ทะเยอทะยาน ตัณหาจึงดับ เหมือนอย่างที่ยกว่าถ้าชาวนาเห็นแล้ว คนที่นอนกลางนาเห็นแล้ว หยุด ไม่ไป ใครมารับก็ไม่ไป อยู่มันตรงนี้แหละสบายดีแล้ว ที่เขาเห็นแล้วว่าไป ไปที่นู่นก็วุ่นวายจุดจบก็เท่านั้น อยู่ตรงนี้ก็วุ่นวายแต่มันวุ่นวายน้อยหน่อยจะจุดจบก็เหมือนกัน สู้เราไม่ต้องเหนื่อยใจไม่ต้องเหนื่อยกายไม่จะไปดิ้นรนต่อสู้กับใคร เรายังได้ผ่อนใจเราอย่างสบายแล้วก็รอนะรอตาย รอความแก่รอความตายเหมือนกัน นี่คือคนที่มีความหวังน้อยเพราะเห็นอริยสัจมาก เธอยิ่งเห็นอริยสัจความจริงครบเท่าไหร่เธอก็จะปราศจากความหวังเมื่อนั้น นั้นในความเป็นจริงที่เรียกว่าอริยสัจเนี่ย ตำราก็ว่าแบ่งเป็นสี่อย่าง แต่ในในในการลงมือปฏิบัติเขาก็เห็นในสิ่งที่เป็นทุกข์ ที่หลวงพ่อบอกกับเราว่าเราเห็นทุกข์แล้ว เราเห็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์คือความที่เรายึดถือเอาว่าการเกิดเป็นของดี การมีร่างกายจะทำให้เรามีความสุขอย่างนั้นแบบนี้ไอ้นี่คือความที่เราไม่เห็นเหตุ ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ตลอดเวลา จนเราปฏิเสธอะไรปฏิเสธการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแน่นอน เธอจึงเพียรทำไมเพียรทำแต่ความดีละความชั่ว พยายามรักษาจิตใจของเธอให้เต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ แผ่เมตตาทำความดีแผ่เมตตาเจริญกรุณาสงเคราะห์ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์เท่าที่ทำได้เราทำไป อะไรที่ช่วยกันได้ทำไปเหมือนอย่างที่เธอมาที่เนี่ยเธอเห็นที่เนี่ยมันเป็นอะไร เห็นตรงนั้นมันน่าจะทำให้ดีเพื่อคนอื่นจะได้มานั่งสบายตรงนี้มันสกปรกแล้วฝาดซะหน่อยคนอื่นเขามานั่งนอนได้เย็นดีน้ำมาเช็ดเขาหน่อยมันจะได้มีความเยือกเย็นหน่อย เธอมีจิตอย่างเนี้ยทรงเมตตาอย่างเนี้ยทรงกรุณาทรงความกรุณาคือความสงสารเห็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันจะเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ปัดเป่าช่วยเหลือ ใครเขามีความสุขเราก็ยินดีโมทนายกมือโมทนาบ้างโมทนาในใจของเราบ้าง แล้วเราก็ดำเนินไปตามกฎของความเป็นจริงว่า เราก็มีกำลังทำไปก่อน เดี๋ยวมันไม่มีกำลังขึ้นมาทำไม่ได้ และถ้าเราโหมมันมากเกินไป เราก็จะทำใจให้มันสงบไม่ได้ ไม่ใช่ว่าใช้มัน ก็เรียกว่าจนเครื่องมันพัง อุปมาว่าอย่างนั้นนะว่าเธอโอ้ฉันไม่สนใจกายฉันจะสนใจจิตฉันจะมุ่งใจทำความดีทำมันทุกอย่างเลย ไม่คงไม่กินเวลานี้ไม่กินน้ำไม่กินข้าวไม่กินอะไรไม่กินฉันจะฝาดนั่นฉันจะเช็ดนี่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตายหาก่อน ไอ้ตายอย่างนี้ไม่ได้ไปนิพพานนะ ไปได้สวรรค์ เหมือนอย่างที่เรื่องที่พระท่านเทศน์มาเช้าเนี่ย ทำความดีแต่ไม่กินข้าว แต่ก็ได้เป็นแค่เทวดา แต่ไปนิพพานได้ไหม ไม่ได้โง่งี้ไปไม่ได้ นั้นเราจะใช้มันเราก็ใช้เพื่อ พอให้จิตของเรามันพอใช้มันสงบได้ใช้มันคิดได้ใช้เราสามารถจะทำความดีที่เป็นส่วนละเอียดได้ด้วยไม่ใช่ใช้มันทำความดีในส่วนที่เป็นของหยาบเท่านั้น กายเนี่ยนะเธอจะขยันยังไงก็ดีแต่เธอก็ต้องรู้ว่าเธอมีทั้งกายเธอมีทั้งจิต เธอไม่ได้มีร่างกายที่เป็นสิ่งที่ทำอะไรดังใจของเธอต้องการไม่มีไม่มีผลต่อใจของเธอไม่ได้มันต้องมองว่ามันหนักมันทรุดโทรมมันมีการแปรปรวนในสังขาร โรยลาขึ้นมาจิตของเธอก็จะหมดกำลัง พอเธอต้องการจะสงบนิ่งเธอไม่มีทางเธอก็หาวอดวอดวอดหลับ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าความดีมันหยาบกับความดีในส่วนละเอียดเธอต้องรู้จักแบ่งเรื่องราวให้เป็นว่าความดีในส่วนละเอียดเธอต้องทำหมายความว่าเธอก็ต้องอาศัยร่างกายที่มันมีกำลังเพียงพอเพื่อทำความดีในส่วนละเอียด ความดีในส่วนที่เป็นของหยาบเราก็ทำแต่ทำปริมาณที่มันพอไหว อย่าโหมมากเกินไปอย่าไปทำลายสังขารร่างกายของเราจนเราไม่ได้อะไรนอกจากเป็นเป็นแค่เทวดา เห็นไหมถ้าเธอขยันและตาย ที่นี่หรือตายที่ไหนเธอก็คงเป็นเทวดามาช่วยกวาดช่วยเช็ดช่วยถูแถวนี้แหละ เดี๋ยวฉันก็เห็นนางฟ้าแวบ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  โอ้มันทำอะไรเช็ดนั่นเช็ดนี่เช็ดนี่เช็ดนั่น แล้วที่นี่นางฟ้าเยอะซะด้วย แต่ท่านคงไม่ได้ตายเป็นนางฟ้าเพราะขยันแบบที่พูดให้ฟังนะ อ พอเข้าใจไหมล่ะ นั้น เราใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์คุ้มค่า นอกจากเวลามันจะเป็นประโยชน์แล้วเราก็ใช้ร่างกายให้มันประโยชน์ให้มันคุ้มค่าถึงความดีในส่วนทั้งหยาบทั้งละเอียดไปด้วยกัน สองอย่างนี้นะดำเนินมันไป แล้วเราก็พยายามทำให้ใจเข้าใจในอริยสัจเข้าไว้ เพื่อเราจะได้ไม่มีความหวังอะไรลมๆแล้งๆเอาเท่าที่มันเฉพาะหน้าทำได้เอาเท่าที่มันสามารถเป็นไปได้ในเบื้องหน้าอีกระยะหนึ่งที่มันเกิดได้จริงๆและมันไม่เกินกำลังเราไม่วุ่นวายกับใครไม่ทำให้ใจของเรากระสับกระส่ายเอาทำเราก็รีบทำมันไป ถ้าเธอดำเนินของเธออย่างมีสติสัมปชัญญะอย่างนี้เธอก็จะเดือดร้อนน้อยกับการอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ เวลาเราตายเราก็ตายด้วยความสงบ เพราะความเดือดร้อนน้อยของเรามันไม่มีเรื่องบีบคั้นทั้งกายไม่มีเรื่องบีบคั้นทั้งใจ แต่ถ้าเธอ ไม่มีกำลังที่จะเห็นสิ่งความดีอย่างที่กล่าวมาเธอจะถูกบีบคั้นทั้งทางกาย และบีบคั้นทั้งทางใจ และยิ่งถึงเวลาที่กายของเธอ มันถอยล่นลงไปสู่ในสภาพที่ต่อสู้อะไรไม่ได้แล้ว เธอจะรู้สึกว่า ไม่น่าเลย เราเนี่ยเสียเวลามากเรานี่หลงไปมากตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนท่านท่านยายผู้หนึ่งที่ได้มาบวชเป็นพระภิกษุณีในสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่หรอกนะ ที่เดินอย่างกลางคืนอย่างเงี้ย เดินไปสายตาเธอก็มองไม่เห็นจับเสาต้นนั้นเดินเสาต้นนี้เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย ท่านบอกไม่ได้เราแก่แล้ว ชีวิตจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ท่านก็เดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปพิจารณาอย่างนี้จนได้เป็นพระอรหันต์ แต่นั้นท่านเป็นนักบวช เอาเราไม่คุยมากกว่านี้แล้วนะ เวลานี้ก็เอาเท่านี้แหละเดี๋ยววันนี้กลางคืนไม่คุยกันนะ พักผ่อน